คันนี้คึกคักมากนะทุกคน คนเต็มเลยนะ น่าจะเป็นเพราะว่ารถพี่เบียร์ประโยคนะอยู่ตรงนี้กันนะ โอ้โหรถเทพๆมาอีกเพียบนะทุกคน ตามเถอะเราอุ้ยโอ้โหเจ็ดตรงนี้ใช่เลยอ่ะ โอ้โหยูเจ็ดตรงนี้ใช่เลย แบบผมชอบยูเจ็ดเดิมๆนะทุกคน แล้วก็มีเครื่องแต่งนิดนึงนะโอ้โหใช่เลย clean clean นะทุกคน นี่นะคันนี้สวยมากนะทุกคน เฟี้ยวอ่ะ โอ้โหเปิดฝามานะเทอร์โบด้วยนะ โอ้อย่างเฟี้ยวเลย DC5 นะฮะ เดี๋ยวนี้ต้องติดสติ๊กเกอร์นะให้มันถึงจะเฟี้ยวนะทุกคน ช่วงนี้สกายไลน์ก็เยอะนะ เต็มไปหมดเลยนะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นโซนของทางวิวไซนะฮะ นี่อีโววิวไซนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นR32นะฮะ ออกงานบ่อยๆเนาะ